มาจ้าพี่น้องมากินข้าวเช้ากับยายเอ๋จ้า มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์จ้าพี่น้องยายเอ๋กะเฮ็ดกับข้าวง่ายๆจ้ามื้อนี้ของยายเอ๋เนาะจ้ายายเอ๋กะซุปหน่อไม้จ้าพี่น้องไปร้านเอเชียมาเมื่อวานนี่ล่ะ อันนี้ก็ทอดปลาจ้าของพ่อใหญ่นี่กินข้าวเจ้าจ้าพี่น้อง ส่วนของยายเอ๋กะข้าวเหนียวจ้า ข้าวเหนียวเหมือนเดิม ผักเนาะจ้าพี่น้องก็สิมีใบบัวบกจ้ายายเอ๋เก็บมาจากสวนเนาะ อันนี้เป็นแตงกวา อันนี้เป็นหอมขาวจ้ะ อันนี้เป็นผักชีลาวยายเอ๋ซื้อมาตลาดเอเชียคือกันจ้ะ อันนี้ก็ผักกาดจ้ะพี่น้อง ยายเอ๋ซื้อมาตลาดเอเชีย มาจ้ะพี่น้องมากินข้าวเช้ากับยายเอ๋จ้า มาจ้าพี่น้องกินข้าวเช้าจ้า อันซุปหน่อไม้ อันพ่อใหญ่เลาก็แหนอันหัวปลา <laughs> ยายเอ๋กินข้าวเหนียวจ้ะพี่น้อง หมู่พี่น้องพากันได้หยังกินเช้าวันอาทิตย์เนาะจ้ะ มื้อนี้เป็นมื้อแรกของอันออสเตรเลียที่เฮาเปลี่ยนเวลาใหม่จ้ะพี่น้อง อันสิเข้าซัมเมอร์แล้วจ้ะสิเข้าหน้าร้อนแล้วบัดนี้สิเปลี่ยนเวลาจากปกติเนาะพี่น้องออสเตรเลียสิห่างจากอันแอดิเลดนี่สิห่างจากเมืองไทยสองชั่วโมงครึ่งช่วงหน้าหนาวเนาะจ้ะบัดนี้พอช่วงหน้าร้อนเขาเจ้าสิเปลี่ยนเป็นสามชั่วโมงครึ่งพี่น้องบัดนี้เฮาสิห่างกัน อ่าอยู่นี่เนาะจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงสิบโมงยี่สิบจ้ะอยู่เมืองไทยก็สิประมาณหกโมง หกโมงกว่าๆนี่ล่ะหกโมงกว่าๆ ป่านนี้คนทางบ้านเฮาก็กำลังสิยากเนาะพี่น้องยากแต่งข้าวเช้ากัน ยายเอ๋ก็แต่งข้าวเช้าตั้งแต่พุ่นตั้งแต่เจ็ดโมงพุ่นพี่น้องเฮ็ดหลายแนว เทิงนึ่งข้าวเทิงอัน ต้มหน่อไม้ซุป เสียงพ่อใหญ่อั่น กินหัวปลาพี่น้อง <laughs> จับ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 อยู่ <laughs> มาเริ่มนี่ If I your food is dry พ่อใหญ่อันยายบอกแล้วว่าให้เราตักน้ำ อันซุปหน่อไม้พี่น้องไปใส่ข้าวแล้วเพราะว่ามื้อนี้ยายเอ๋บ่ได้เฮ็ดกับข้าวอันแบบที่เป็นน้ำเป็นอิหยังให้เลาจั่งซี้แหมจ้าบัดนี้ข้าวมันจะแห้งเนาะ ยายเอ๋ก็เลยบอกให้เลาตักเอาน้ำอันซุปหน่อไม้นี่ไปกิน แต่ว่าเลาก็เป็นเกาต์เด้อพี่น้อง <laughs> ใบบัวบก กำลังงาม ช่วงหน้าหนาวมันสิบ่ค่อยงามพี่น้อง แต่ว่าพอเข้าหน้าร้อนมาแหน่เห็นบ่จ้ะใบมันสิงามขึ้น พ่อใหญ่เลาบ่กินนั่นก้านพี่น้องเลากินแต่ใบ
You want,
เนาะ
you want the sticks?
อืม
นี่อะไร
แซ่บๆผักกาดไปร้านเอเชียมาเมื่อวานอืมแตงกวามาแล้วมื้อคืนก็นอนคิดอยู่พี่น้อง ว่ามื้ออื่นเช้าสิเฮ็ดอิหยังกินดี ระหว่างอั่นซุปหน่อไม้กับอั่นหมกหน่อไม้ใส่หมูพี่น้อง ก็เลยตื่นเช้ามาเลยตัดสินใจได้เฮ็ดอั่นซุปหน่อไม้จ้ะอยากกินซุปหน่อไม้สดๆแหมพี่น้อง อันนี้มันเป็นหน่อไม้ดองแหมจ้ะ Careful the bone นะแม่เนาะ
อืม
อืมอีกสามอาทิตย์ก็ได้กลับไทยหรอกพี่น้อง วันที่ยี่สิบเก้ากลับไทย Don't eat bamboo too much <laughs> หยวกเกา <laughs> อืมเครื่องออกรอบสิบโมงหรือสิบเอ็ดโมงนี่ล่ะพี่น้องยายเอกก็ลืม ต้องไปเบิ่งเวลาใหม่อีกก่อนก็สิไปผิดเวลาเนาะพี่น้องบนใครอยู่ยายเอ๋อั่นได้พ่อใหญ่เลาอั่นกินง่ายอยู่ง่ายเลากินบ่ยากพี่น้อง ช่วงอยู่นำกันใหม่ๆ ปรับตัวหลายอยู่พี่น้องเรื่องอาหารการกิน เพราะว่ายายเอ๋มักกินอาหารอีสานเนาะ บัดนี้พ่อใหญ่เลาสิเหม็นปลาแดกนะพี่น้อง ไปๆมาๆ คุมื้อนี้กินนำยายเอ๋ได้เสย พากินหยังก็กินได้หมดพี่น้อง ซุบหน่อไม้จนสิหมดแล้ว กินจนเบิดเลยจ้ะพี่น้อง จักว่าแซ่บหรือว่าจักว่าหิวจ้ะ จ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่รับชมคลิปของยายเอ๋จ้า ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจยายเอ๋นำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ยายเอ๋ก็สิขอตัวไปล้างถ้วยก่อนจ้าพี่น้อง จ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า